การคว้าตัวอองตวนกรีซมันน์ของบาร์เซโลนามาจากแอตเลติโกมาดริดกลายเป็นประเด็นร้อนในเรื่องของความเหมาะสมโดยเฉพาะเรื่องที่ทางแอตมาดริดไม่พอใจที่บาร์ซ่าแอบดอดมาเจรจากับนักเตะของพวกเขาก่อนโดยที่ไม่ผ่านสโมสรซึ่งมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่บาร์ซ่าทำนั้นเหมาะสมหรือเปล่าวันนี้ขอบสนามDARKSIDEไม่รอช้าขอนำเรื่องการเจรจาซื้อขายนักเตะตีแผ่ขั้นตอนต่างๆมาฝากกันเพื่อให้ทุกท่านได้รู้ว่าเรื่องแบบนี้แม้ว่ามันจะผิดเป็นเรื่องที่ดำมืดแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมีมานานแล้วโดยปกติการเจรจาซื้อขายนักเตะทุกอย่างระบุเอาไว้ชัดเจนว่าจุดเริ่มต้นก็คือทีมที่ต้องการนักเตะต้องไปติดต่อกับต้นสังกัดของผู้เล่นก่อนในเรื่องของค่าตัวหากว่าได้รับอนุญาตจากสโมสรแล้วถึงจะได้เข้าคุยกับนักเตะซึ่งถ้าหากว่านักเตะโอเคในเรื่องของค่าเหนื่อยและระยะเวลานักเตะก็จะเดินทางมาตรวจร่างกายซึ่งหากว่าขั้นตอนนี้ผ่านไปได้ดีการย้ายทีมก็จะเกิดขึ้นต่อหน้าสื่อนี่เป็นขั้นตอนเบสิกพื้นฐานส่วนถ้าหากว่าเป็นเรื่องของค่าฉีกสัญญามันก็จะต่างนิดนึงคือทีมที่ซื้อสามารถได้สิทธิ์คุยกับนักเตะเลยไม่ต้องผ่านสโมสรและถ้าหากว่านักเตะตกลงย้ายทีมการซื้อขายก็เกิดขึ้นโดยที่ต้นสังกัดไม่สามารถทำอะไรได้อย่างในกรณีของอองตวนกรีซมันน์นั่นเองเพียงแต่ว่าสิ่งที่ทีมตราหมีไม่พอใจนั่นคือการที่พวกเขาเชื่อว่าบาร์เซโลนามาติดต่อกับนักเตะตั้งแต่ก่อนเดือนกรกฎาคมที่มีค่าฉีกสัญญาของกรีซมันน์ยังอยู่ที่สองร้อยล้านยูโรแต่ทว่ากลับมาเปิดเผยเรื่องดีลตอนเดือนที่ค่าฉีกสัญญามันเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรทีนี้ก็มีคำถามว่าบาร์เซโลนาทำผิดกฎหรือไม่กับการที่สามารถไปเจรจากับนักเตะก่อนกำหนดแบบนี้เชื่อเถอะครับว่ามันคงเป็นเรื่องจริงอยู่ที่ว่าจะเจรจาจริงจังขนาดไหนก็เท่านั้นคำตอบก็คือผิดเพียงแต่ว่าในวงการฟุตบอลต้องใช้คำว่ามันเป็นเรื่องปกติแบบที่ใครๆเขาก็ทำกันและมันก็กลายเป็นด้านมืดอย่างหนึ่งของวงการนี้ยิ่งกับยุคสมัยที่เอเย่นเรื่องอำนาจในสมัยก่อนเอเย่นไม่มีบทบาทอะไรมากมายกับการซื้อขายการเจรจานั้นดูจะเป็นเหมือนเข้าตามตรอกออกทางประตูสโมสรไหนอยากได้นักเตะเป็นใครก็ติดต่อไปยังสโมสรของนักเตะคนนั้นแต่ว่าปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วเอาเป็นว่ามันเกิดมีการลัดขั้นตอนบ่อยครั้งขึ้นตอนเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้ายุคปี สองพัน เป็นต้นมาอย่างตอนที่ฟลอเรนติโน เปเรสขึ้นมาเป็นประธานของสโมสรเรอัลมาดริดใหม่ๆเขาก็ใช้ไม้นี้หลายครั้งเหมือนกันกับการทั้งที่หลุยส์ฟิโก้และซีดานเข้ามาร่วมทีมเรอัลมาดริดติดๆกันหรือจะเป็น Ronaldo อาร์ เก้า เพียงแต่ว่าทำแบบเนียนๆไม่ให้จับได้แบบโจ่งแจ้งกันเท่านั้นยกตัวอย่างตอนเช่นที่จีบซีดานมาร่วมทีมเขาก็เลือกที่จะไปงานกาล่าที่จะมีคนในวงการลูกหนังไปร่วมงานกันเพียบที่มอนติคาร์โล ซึ่งทางเปเรสก็ฉวยโอกาสร่วมโต๊ะกับซีดานและก็เขียนข้อความลงในผ้าเช็ดหน้าเพื่อเชิญชวนให้มาร่วมงานกันที่เรอัลมาดริดซึ่งพอรู้ว่าซีดานมีใจจบซีซั่นเปเรสก็ยื่นซื้อด้วยค่าตัวระดับสถิติโลกให้กับยูเวนตุสทันทีเพราะยูรู้แล้วว่ายังไงก็ได้ตัวซีดานมันแน่นอนซึ่งไอการทำแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการเช็คได้รู้ล่วงหน้าว่านักเตะอยากจะย้ายมาร่วมทีมกับพวกเราหรือไม่ทางสโมสรจะได้วางแผนอะไรถูกเมื่อถึงช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเปิดตัวขึ้นเอาง่ายๆอองตวนกรีซมันน์เขาคงไม่ประกาศว่าจะย้ายทีมหรอกหากว่ายังไม่รู้ว่าต้นสังกัดใหม่ของเขาจะเป็นทีมไหนกันแน่การที่ใครสักคนจะกล้าประกาศว่าออกจากทีมออกสื่อแบบนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาพอจะรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องไปที่ไหนบ้างมีออปชั่นมีข้อเสนอจากทีมใหญ่อะไรอยู่ในมือบ้างอย่างเช่นเมื่อปีก่อนหน้าหงแดงก็เคยมีปัญหากับเซาท์แฮมป์ตันเรื่องการแอบไปติดต่อเฟอร์จิลฟานไดซึ่งไม่ผ่านสโมสรจนทีมนักบุญออกมาแถลงการด่าทางสื่อและทีมหงแดงต้องรอจดหมายขอโทษแบบแทบไม่ทันซึ่งมันเป็นการแสดงเห็นว่าการทำแบบนี้มันผิดและผิดเต็มๆด้วยต่อกฎที่วางเอาไว้และในเรื่องของจริยธรรมสโมสรก็อย่างที่บอกไปครับว่าผิดหรือเปล่ามันก็คงไม่ผิดแต่ยังไงพวกคุมกฎก็เหมือนกับว่าปิดตาข้างเดียวคือพวกมึงจะทำอะไรก็ทำไปแต่ทำให้มันเนียนๆไม่น่าเกลียดไม่ต้องมีข่าวออกมาโจ่งแจ้งอย่างที่ทีมโวยวายแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำในลักษณะเดียวกันซึ่งก็ต้องยอมรับกันว่าตอนนี้มันยิ่งง่ายกว่าสมัยก่อนมากกับยุคที่โลกกว้างมาอยู่บนมือถือเราแค่ติดต่อกับเอเย่นนักเตะไปก็จะได้ข้อมูลอะไรมากมายและนี่ก็เป็นสิ่งที่สโมสรระดับยักษ์ใหญ่มักจะทำและก็ว่าถึงเวลาแล้วที่เอเย่นมันอยากจะได้เงินค่าตัวส่วนแบ่งต่างๆอยู่แล้วดังนั้นเกมมันก็เดินไปแม้ว่าอาจจะดูไม่โปร่งใสไร้จริยธรรมขึ้นตามซึ่งบางทีไอ้ความซื่อตรงก็ไม่ได้ช่วยทุกอย่างมันไปได้สวยเพราะโลกของเราโดยเฉพาะโลกของธุรกิจที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์มันเป็นอะไรที่โคตรจะโหดร้ายหลายคนอาจจะไม่โอเคหรือรับไม่ได้กับการเจรจาแบบลับๆอะไรแบบนี้แต่เชื่อเถอะว่าการทำแบบนี้ที่แม้ว่ามันจะผิดกฎหรือว่าโดนเรียกว่าเป็นหลุมดำของวงการฟุตบอลมันก็จะมีต่อไปเรื่อยๆและเผลอๆจะหนักข้อขึ้นกว่านี้ด้วยซ้ำในเวลาข้างหน้าเพราะเรื่องผลประโยชน์มันไม่เคยเข้าใครออกใครและทุกคนต่างมีสิ่งที่ต้องการและซึ่งมีช่องทางให้พวกเขาสมหวังพวกเขาก็พร้อมจะทำแม้ว่ามันอาจจะไม่ตามเกมเท่าไหร่ก็ตามแล้วคุณล่ะครับเคยแอบไปดอดเจรจากับใครแบบลับๆบ้างหรือเปล่า